และใน อี พี นี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่เมืองกำปงจามนะครับซึ่งที่นั่นก็จะมีสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในกัมพูชานะครับและก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะข้ามไปที่สปป.ลาวครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ YouTube Channel Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางครับเช้านี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองกำปงชนังนะครับซึ่งก็เป็นที่พักของเรานะครับเมื่อคืนเราก็มานอนกันที่นี่นะครับเป็นห้องพักอยู่ในซอยเล็กๆนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางเข้าเมืองนะครับไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกเดินทางกันน่าจะทั้งวันนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปแวะที่กำปงจามนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับกับบรรยากาศเมืองอ่ากำปงชนังนะครับที่กัมพูชานะ เมื่อคืนนี้เราก็นอนกันอยู่ที่เมืองนี้นะครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะเข้ามาเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ริมริมขอบโตเลสาบกันนะครับผม
เออ คือชื่อน้ำมันมันไม่เคยเหมือนกันสักที่อ่ะอันนี้แก๊สโซลีนเก้าห้า
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เธอต้องเติมแก๊สโซลีนเก้าห้าเขียวยูโรโฟ
สีเขียวใช่ไหม โอเค
เออ สีส้มนั่นคือยูโรโฟ
ปกติถ้าเติมในเมืองทางนู้นจะเป็นซูเปอร์ที่เป็นป้ายสีเหลืองเนาะพี่ก้อยที่เราเติมอ่ะ <laughs> อ่ะบ้องแก๊สโซลีน แก๊สโซลีนฟูโอ้อากาศเช้านี้เย็นสบายครับไม่ค่อยร้อน วันนี้น่าจะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับกับเส้นทางที่จะไป กระแจะนะเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะนอนที่กระแจะแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งน่าจะข้ามไปที่ลาวนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวลาวต่อเลยนะครับ สองหมื่น อ๋อสองหมื่นสองหมื่นสองอ่ะ สองหมื่นสองประมาณสัก แปดสิบ สิบหก ร้อยแปดสิบประมาณนั้นนะครับ หาปลาครับประตูน้ำอุ้ยแปลว่าถ้าหน้าน้ำนี่น้ำมันจะไม่ไหลล้นทะลักมาเลยเนี่ยแต่นี่มันก็มีรอยน้ำขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
มันก็น่าจะเป็นสปริงเวย์ดิเออแบบนี้ใช่
เออ นี่ครับมันก็ไหลลงไปโตเลสาบแหละแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดเรือครับก็จะมีเรือประมงแบบเยอะมากๆจอดอยู่โอ้ โหมันเป็นเมืองของน้ำจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเทียบ อ๋อเขาขายปลากันตรงนี้ว่ะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารอซื้อปลากันครับ นี่จะเป็นร้านกับข้าวเป็นเพิงกับข้าวนะ ก็ให้ดูฝั่งนี้ดิทำไมบ้านเขาสูงสูง ดูฝั่งนู้นครับโอ้โหเสาบ้านตรงนี้ขายปลาทั้งนั้นนะครับกลิ่นปลาขึ้นเลยเนาะ
ใช่แต่ก็คือไม่แรงนะ
เส้นทางที่เรากำลังจะผ่านไปนะครับก็คือเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับชาวบ้านที่นี่เขาก็จะอบปลาขายกันนะครับเพื่อนๆลองดูจากท่อนไม้ท่อนฟืนนะครับเยอะมากๆเลยแล้วก็บ้านเรือนที่นี่เขาก็จะทำเป็นทรงสูงนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ
สูงระดับน้ำขึ้นไปถึงข้างบนอะ
ใช่แน่เลยเออ โหตลาดจ้ะ
โอ้ยวัวขี่จ้ะ
โอ้โห กินชงกินชาได้นะคุณก้อยนะ จอดก็ได้เนี่ย อันนี้จะเป็นร้านน้ำมันครับมีน้ำมันขายด้วยเยอะแยะ โอ้โหสุดยอดปลา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง น่าจะเป็นปลายตัวเมืองของกำปงชนังนะครับซึ่งที่นี่ก็คือเป็นที่ศูนย์รวมนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่จะมาซื้อปลาไปขายนะครับแล้วก็ที่บริเวณนี้นะครับเขาก็ยังทำปลาพวกเขาเรียกว่าเป็นปลาตากแห้งเป็นปลาอบแห้งนะครับเดี๋ยวเราแวะกินขนมจีนก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับกับเส้นทาง กำปงชนังนะครับเข้าไปที่พนมเปญนะครับผม ก้อยสั่งอะไรมากิน
จีน
ขนมจีนเหรอ
กินก่อนไม่รอแล้วหิว เป็นน้ำยาปลาที่ไม่เผ็ด
ใช้ได้ไหมล่ะ
แล้วก็หวานได้อยู่แล้วเขาก็จะใส่ผักมาข้างล่างเมื่อกี้เขาจะใส่ขนมจีนให้อีกแต่ว่าเรากินไม่หมดเรารู้ตัวว่าเรากินน้อย
อืม จริงเหรอ
ใช่ข้างล่างก็จะมีหัวปี หัวปีมีใบอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม แต่รู้มีถั่วงอกเหรอ
มีหัวงอก
ทุเรียน <laughs> ไปแล้วคนขายทุเรียนมา <laughs> อร่อยไหม
อืม
อืม
น้ำยาปลาบ้านเราแค่ไม่เผ็ด
อืม เดี๋ยวแม่ทำขนมจีนให้นะครับคุณป้าก็จะเป็นร้านขายขนมจีนเล็กๆนะครับเป็นเพิงสังกะสี บ้านแกน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาทำปลากันนะทุกคนที่เห็นฟืนเยอะๆนะครับเขาก็จะทำปลาอ่าเป็นปลาลมควันอ่ะตากแห้งไว้ขายเป็นปลาแห้งอ่ะครับโน่นเออบรรยากาศเย็นมากเพราะว่ามันอยู่ริมโตนเลสาบด้วย จุ่มเรียบซัว จุ่มเรียบซัว อืมอืม
หัวมากมาก
อืม อยากได้ถั่วเนี่ย มา เอาคุณป้าออกุลออกุล พอแล้วครับ จุ่มเรียบซัว อืม
ปลาธรรมชาติ
ชะงันชะงันอร่อยครับ
ช่างมัน
อันนี้วัดหรือเปล่าเนี่ย โรงเรียนหรือวัดโอ้โรงเรียน โอ้ ดูขนาดโรงเรียนยังสูงเลยเนาะ คือสิ่งปลูกสร้างที่นี่ก็คือต้องยกสูงหมดเลยครับถ้าไม่ยกสูงนะก็คือไม่รอดจากน้ำแน่นอนดูจากบ้านแต่ละหลังครับทุกคน ดูบันไดบ้านเขานี่คือสูงมากเลยผมว่าน่าจะมีสิบกว่าเมตรขึ้นนะ โอ้อากาศเย็นดีนะตรงนี้ เฮ้ยหนาวหนาวหนาว อืม <laughs> มันก็มีรถโดยสารผ่านมาเรื่อยๆนะแต่ว่านานๆทีจะมาสักคันหนึ่งครับถ้าเอาจริงๆอ่ะการเดินทางที่นี่น่าจะลำบากเหมือนกันนะก้อยเนาะ การเดินทางทางแดงๆแบบนี้มันลำบากเนี่ย นี่บ้านคนช่วงนี้จะไม่มีบ้านหลังไหนที่เป็นทรงเตี้ยๆนะครับก็คือยกใต้ถุนสูงหมดเลยรองรับน้ำมาก็คือสร้างบ้านแบบว่าเผื่ออนาคตไปเลย กะว่าแบบน้ำท่วมไม่ถึงนะครับ ขนาดว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ก็ต้องยกพื้นสูง ถ้าดูดีๆจะเห็นรอยน้ำใน ประมาณครึ่งเสาไฟฟ้านะครับเพื่อนๆลองดูตรงนี้จะครึ่งเสาไฟฟ้าเลย นี่ผ่านทุ่งนาแล้วโอ้วิวสวยมากเลยครับชนบทแบบนี้ ต้องบอกว่าเป็นชนบทจริงๆนะเนี่ย แล้วยังเห็นรถขายของขายของที่เป็นรถแบบเก่าๆอันนี้จะเป็นรถขายทุเรียนนะครับเป็นรถลาก เป็นรถพ่วงขายผลไม้มีทุเรียนนะ แล้วก็ขนุน มีสองอย่างนะก้อยเนาะ ขนุนกับทุเรียนเนาะเนี่ยเป็นรถที่ใช้มอไซค์เป็น ลากนะครับ <laughs> โอ้ตรงนี้สวยเว้ยโล่งๆ เริ่มเห็นต้นตาลนะครับ อุ้ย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  ซ้ายเป็นน้ำขวาเป็นทุ่งนาครับ โอ้ยางมันแบนหรืออะไรวะ ดินดึบดับดึบดับดึบดับ อุ้ย อะไรวะ ไม่รู้
เพราะว่ามันโยกทางโค้งอ่ะ
มันมันมีเสียงใช่ไหม ตรวจความเรียบร้อยของโช้คนะครับรู้สึกว่าจะมีเสียงแปลกๆเสียงอะไรวะเอียดเอียดเอียด
ฝุ่นมันจะจับอะไร
เออจะขยันแตกขนาดนั้นเหรอวะ แตกไปแล้วคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ใส่เป็นโช้คฟอร์ซ่ามาโอเคไม่มีปัญหาเพื่อนลองดูเส้นทางครับอย่าได้มาหน้าฝนแล้วกัน เละเทะไปหมดเลย นี่ขนาดมาหน้าแล้งนะเนี่ยโอ้โห โช้คแตกเหรอวะ อุ้ย ไม่รู้อ่ะ อะไรแตกไม่รู้ แต่ว่าถนนเลวร้ายมากนะครับทุกคน มาหน้าฝนก็คงเละเอาเรื่องนะพี่ก้อยเนาะ
มาหน้าฝนคงมาไม่ได้
เออ
เราต้องขับรถไปอีกประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับด้วยทางลูกรังแดงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาเส้นทางนะครับเพื่อจะออกไปเชื่อมทางใหญ่นะครับเพื่อมุ่งหน้าไปกำปงจามนะครับผม
เป็นบ้านที่แบบเป็นหลังคามุงจาก
อืมแล้วก็เป็นหลังเล็กๆหมู่บ้านนี้ก็จะ บ้านเล็กทั้งทุกหลังเลยเนาะไม่มีบ้านหลังใหญ่เลย
แต่อย่าถามว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแค่ต้นตาลเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับทุกคน โอ้ย
ตอนนี้คือทางลัดสู่พนมเปญใช่ไหมนาย
ใช่อันนี้ทางที่จะไปพนมเปญ นายก็ไม่รู้เหมือนกันก้อย จี พี เอส มันก็เออเออใช้ไม่ได้ด้วย เลี้ยวขวาครับ โอ้โหดูมันแนะนำเส้นทางเลย อุ้ยอุ้ย น่าจะถูกว่ะ โอ้โหนี่สู้ชีวิตมากๆเลย ขายเตากระปุกออมสิน แซงยากนิดนึงครับ หาจังหวะไม่ได้เลย รถมาเป็นแถวเลยเว้ย ไปไป ตีไฟไปหนึ่งที ตอนนี้เรากำลังจะไปข้ามสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในกัมพูชานะครับซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ชาวบ้านเขาทำไว้เพื่อข้ามไปเกาะฝั่งโน้นนะครับแล้วก็แม่น้ำที่พาดผ่านนี่ก็คือแม่น้ำโขงนะครับผม
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกำปงจามนะครับ ซึ่งก็เป็น เมืองนะครับที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ
จุมเรียบซัว จุมเรียบซัว สวัสดีครับ โอ้โหมันต้องเดินไปนี่โอ้ ยาวมากเลยครับสะพานไม้ โอ้ ยาวเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ คือผมว่าถ้าหน้าน้ำเนี่ยอาจจะไม่มีอาจจะไม่ได้เห็นสะพานไม้แบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละแม่น้ำโขงนะเวลาน้ำมันมาจริงๆอ่ะ มันน่าจะ ไม้ไผ่พวกนี้น่าจะรับน้ำหนักไม่อยู่หรอกน่าจะพังแน่นอนนะครับ ดีนะอากาศมันเย็นก้อยวันนี้ถ้าอากาศร้อนเนี่ย น่าจะเดินไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินตรงไปตรงโน้นนะครับเพื่อข้ามแม่น้ำโขงไป โอ้โหแต่ยาวมากเลยครับทุกคน นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ด้วย สะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาว จนไปสุดฝั่งนู้นนะครับ ก้อยสุดยอดมากเลย
อันนี้เขาน่าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วไหมเหมือนจะเป็นร้านข้าว
ร้านอาหารเหรอ
ใช่
เดี๋ยวถ้ากินข้าวได้ก็เดี๋ยวไปข้ามไปดูฝั่งนู้นนะว่ามีอะไรกินเนาะ จริงฝั่งนู้นมันก็เป็นเกาะกลางนะก้อยเป็นหมู่บ้าน จุ่มเรียบซัว
សួរ
หาปลาเหรอครับ ได้กี่ตัวแล้ว
ហើយ
โอ้มีปลาตะเพียนปลากด โอ้ เขาเอาเหยื่อลำอ่ะล่อลงไปโยนลงไปแล้วก็เวียงแหเดี๋ยวขอดูได้ไหมครับ
បាទ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เขาจะ คุณลุงดีกว่านะเดี๋ยวคุณอาเขาจะจับปลาครับโดยใช้
នុយនុយនុយ
โนยคือรำรำ
រាំរាំ
อ่าเดี๋ยวจะเอารำโยนลงไป
បោះទៅបង
อ๋อเปี้ยงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาแหตามโอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับปลาของคนที่
ប៉ុន្តែ អត់ទាន់បងទីទៀតអត់បង
อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการจับปลาของคนที่
តិចទៀត បាទ បោះ នុយសិនបោះនុយសិន
ที่กำปงจามนะครับ
កំពង់ចាម
กำปงจามเนาะ
កំពង់ចាម
โยนละ นี่ครับ อ่าโยนตรงนี้ คุณลุงจะเหวี่ยงตรงนี้นะครับเอาแล้ว สวบ โอเค
បានត្រីអូអត់ត្រីថតអត់បានត្រី
ทำไมมันเบาๆจังลุงบอก มาแล้ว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 
មកแล้วมาแล้วมาแล้วអត់ត្រី
ได้ตัวอะไรบ้าง
ត្រីរៀនមានឡើងលើអត់
ว้า
អត់
ว ไม่มีสักตัวเลย
អត់
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ครับ
สวัสดีครับអត់ បានត្រីកម្ពុជា
<laughs>
ត្រីអត់មានត្រី
ตอนนี้เราเดินมาถึงกลางใจกลางแม่น้ำโขงจริงๆ ใช่ กินน้ำอ้อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปที่ กระแจะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเลาะแม่น้ำโขงนี่แหละขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สี่ห้าวันแล้วกับการขับมอเตอร์ไซค์ก็เหนื่อยล้านะครับ มันต้องมีบ้างแหละการเหนื่อยล้า ตูดนี่เริ่มระบมแล้วครับผม แต่ก็สนุกดีนะครับกับการมาเที่ยวแบบนี้เนาะกัมพูชานี่ก็ยังมีวิถีชีวิต หรือมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากมายนะครับกับประเทศนี้เนาะมีเพื่อนๆบอกมาช่วงนี้ให้ผมระวังตัวด้วยนะครับเพราะว่า กระแสกุนขแมร์กำลังมาแรงนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เวลาที่ผมไปเดิน ในสถานที่ที่คนเยอะๆผมก็จะไม่แสดงตัวว่าผมเป็นคนไทยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆนะผมจะพยายามเอาตัวรอดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับทุกคน เดี๋ยว มีเพื่อนๆบอกว่าแบบเป็นห่วงพี่นายกับพี่ก้อยระวังตัวหน่อยนะช่วงนี้กุนขแมร์กำลังแรงอะไรพี่ก้อยอยากจะบอกเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง
คือจากที่เราสัมผัสคนที่นี่เราจะบอกว่าเขารักและชื่นชอบในคนไทยก็เยอะนะ
เออ เออ
จากที่การที่ได้พูดคุยกับหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเขาชอบชอบเมืองไทยอะไรอย่างนี้จริงๆคนเขมรก็น่ารักไม่ได้แบบว่า
อืม น่ากลัวเนาะ
ทุกคนใช่แต่ว่าในโลกโซเชียลอันนั้นก็ส่วนของโลกโซเชียล
มันอาจมันอาจจะแรงไป
อืมแต่ในการต้อนรับการต้อนรับการพูดคุยการให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเจอคนเขมรที่ ใจดีกับเราตลอด
อืม
แนะนำอืม
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ คือดูแลดีอ่ะ
อืม แต่ก็ต้องขอขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเรานะครับ
ใช่ขอบคุณขอบคุณที่ยังแบบยังเป็นห่วงเราอะไรอย่างนี้
อืม อ่าเตอร์อำเภอ
ติ
สองสองแก้ว
Yes
น้ำอ้อย <laughs> นั่งนี่ก็ได้ใช่ ข้างล่างร้อนไม่ไหว <laughs> ครบไหมครับ อ่าออกกุล ครับ
បី មួយ បី មួយ បី
หืม
อีกเหรอ
មួយនេះបីពាន់
แก้วละสาม
បី
ทำไมสื่อสารกับป้าผิดใช่ไหม
สี่
ពីរទៀត
เอออีกอีกสองพัน
อีกสองพัน
อ๋อ
แก้วละสามหมื่น
เหรอ
แก้วละสามพัน ใช่ไหม
ใช่ไหม
អរគុណ
ออกกุล ดูดิรสชาติมันจะ อร่อยเลิศประเสริฐศรีหรือเปล่า
จืดกว่า
<laughs>
จืดกว่า
จืดกว่าเลยเหรอคุณก้อย นี่มันต้นตำรับเตอร์อัมเปอร์นะสิบบาท
ตั้งแต่กินมาตรงนี้แพงที่สุด
อ่ะ
แต่ว่าก็แก้วใหญ่แหละ
อ่า
อืม ดูดิ อย่าเข้าใจผิดนะ อย่า
ว่าน้ำกระท่อมไม่ใช่
อย่าเข้าใจผิดนะดูฟองอะอย่าเข้าใจผิดนะ
มันไม่ใช่เบียร์นะ ได้เบียร์ตั้งตอนเย็นได้เบียร์ฟรีมาสองสองฝา
น้ำอ้อย
เดี๋ยวพักกินน้ำอ้อยกันแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อ เย็นๆวันนี้เราน่าจะถึงกระแจะนะ ผมดูห้องพักไปแล้ว ประมาณสองที่นะ จากตรงจุดสะพานไม้ไผ่ตรงนี้นะครับเราก็จะขับรถเลาะแม่น้ำโขงนะครับไปอีกประมาณร้อยร้อยสามสิบกว่ากิโลนะก็จะถึงกระแจะ เย็นนี้ก็จะไปพักที่นู่นแล้วก็พรุ่งนี้เช้า ก็เดี๋ยวก็วางแผนนะครับที่จะข้ามไปฝั่งดอนเดชฝั่งสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงสำหรับเส้นทางเนาะ เดี๋ยวเดินทางครับพักรถแป๊บหนึ่ง อืม นี่มันไม่ใช่น้ำอ้อยนะเนี่ย เป็นน้ำส้ม <laughs> รสชาติส้มออกออกมากกว่าน้ำอ้อยอีก